สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โค้งสุดท้ายครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะพระอาจารย์ให้ต้องงวดแล้วนะครับท่านผู้ชมงวดเขากับเขาดีพี่น้องงวดหลุดก็มีนะครับ มื้อนี้นะครับเดินทางมาหาพระอาจารย์นะครับไม่ให้พระอาจารย์ย้ำให้เน้นให้ นะครับผมมาฮอดมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเขาไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับมาฟังนำกันพระอาจารย์ฝันดีบอหรือพระอาจารย์จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนชุดไหนนะพี่น้องเพื่อไปหาสลากกินแบ่งเพื่อไปหาลอตเตอรี่นะครับ อ่าเพื่อท่านเพื่อยังเหลือนะพี่น้อง <laughs> ครับ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว นะครับท่านผู้ชมเจ้าเหมียวเจ้าบุญทิ้ง
บุญทิ้ง
ชื่ออะไรนะพระอาจารย์
เจ้าบุญทิ้ง
เจ้าบุญทิ้งลายสวย กราบนมัสการครับพระอาจารย์
กราบนมัสการ
ค่ะใช่
อ่าท่านผู้ชมครับ
เจ้าค่ะ
เจริญพร
อ่า เอฟ ซี เพิ่นฝากปัจจัยนะครับมาทำบุญนำ
อ่าสาธุเจริญพร
สาธุครับผม
สาธุสาธุเดี๋ยว
นะครับให้โชคให้มานให้เฮง
เดี๋ยวค่อยรับพรเนาะ
ๆครับผม ฝันดีไหมครับพระอาจารย์
มา หลายวันแล้วแหละ
ครับ
ฝันว่าโดนจับ
ฝันว่าโดนจับ
เออตอนนี้ใส่กุญแจมือสองข้างเลย
ครับ ฝันโดนจับ
อืม
เออแล้วก็เขา
ครับ
เขาไปส่งเรือนจำ
ครับ
ก็บอกว่า ให้ติดมาให้เอามันติดสามสิบวันเลยนะ
ครับ
ในแค่นั้นแหละก็สะดุ้งตื่นเลยตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยฝันนี่อย่างนี้
อืม เขาบอก ฝันว่าโดนจับเขาไปส่งเรือนจำ
อ่า อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าให้ติดสามสิบวัน
ให้ติดสามสิบวัน
โอ้
ก็เลยได้ลอตเตอรี่
อืม อาจารย์ก็เลยได้ลอตเตอรี่ไว้
ได้ได้ลอตเตอรี่ไว้
ครับ
นี่
อืมสามศูนย์ศูนย์สาม
นี่
ครับสามศูนย์ในลอตเตอรี่ที่พระอาจารย์หยิบไว้นะครับพระอาจารย์หยิบลอตเตอรี่ตัวนี้เด้อ
นี่
เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ที่ว่างวดงวดเอเองวดก่อนที่เบาเท่ามาที่ว่าจันได้นี่
ศูนย์สาม ครับ เอาก็สองศูนย์
ที่ที่เขาที่เขาบอกว่าสามสามลูกยี่สิบเนี่ย
สามลูกยี่สิบ อืม
ได้แค่นี้
อืม
ไม่มีอะไร เมื่อวานนี่ จุดธูป
ครับ
เขาก็ไม่ให้
ไม่ได้เลยพระอาจารย์
ไม่ให้
ศูนย์สามสามศูนย์
อืมได้แค่นี้
อันนี้คือชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวด
ใช่
เอาพระอาจารย์ ผมเข้ามาเห็นทำบั้งไฟ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
อ๋อสงสัยจะออกไปตอนบ่าย
ออกไปอีกอะ ชนะไหมรอบที่แล้วเห็นที่วัดทำอยู่นะ
ชนะ
ชนะอ่ะได้รางวัล
ได้ได้ได้เห็นว่าอาจารย์อันว่า
<laughs> เอ่อพระเอ
ได้ ได้ได้ถ้วยได้รางวัลเยอะอ้ยู่
โอ ครับเข้ามาเมื่อกี้ก็เห็นทีมงานกำลังทำบั้งไฟ
ใช่
นะครับท่านผู้ชมเอานะครับ อันนี้เดี๋ยวของพระอาจารย์นะครับ
อืม
นะครับชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดได้พี่น้องเด้อนี่ครับผม นะครับ สามศูนย์พระอาจารย์ขอดูสามศูนย์นะของพระอาจารย์หน่อย
สามศูนย์ศูนย์สาม
นี่ นี่ครับท่านผู้ชมชุดนี้เห็นไหมครับ
นี่แล้วก็ได้ตัว
สามศูนย์
แล้วก็ได้ตัวนี้แต่มีแค่นี้
อ่าก็พระอาจารย์ ก็อยู่ในชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวด
ใช่
สามศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สอง
สองศูนย์
สองศูนย์
ศูนย์สอง ศูนย์สองมันอยู่ในโทรศัพท์
ตัวเน้นเลยไหมศูนย์สองเนี่ย
ใช่ใช่
ตัวชอบเลยครับพระอาจารย์
ใช่ใช่ตัวชอบเลยงวดนี้
อื ม
นึกว่า
มาวันนี้นะครับ จะให้พระอาจารย์ เน้นให้หน่อย
ให้ให้ให้
อ่า
เอฟ ซี ตีเอานะว่าฝันว่าโดนจับใส่กุญแจมืออย่างนี้
ครับ ฝันว่าโดนจับใส่กุญแจมือ
อ่าแล้วตำรวจหนุ่มตำรวจหนุ่มบอกว่าให้
ครับ ครับ
ให้ให้ไปส่งในเรือนจำสามสิบวัน
ครับ
เขาว่าอย่างนี้
อืม
ก็เลยสะดุ้งตื่น
ครับ
ให้ เอฟ ซี ตีเอาว่าจะ
อ่า
ตีเป็นยังไง
อืม
มันเป็นเลขพระอาจารย์เขาหรือเปล่าคะ
ก็สงสัยอยู่
อืม ก็ไม่ต้องตียากนะพระอาจารย์
ว่า
เขาบอกสามสิบก็จะสามสามศูนย์นี่หรือเปล่า
ก็ก็นี่แหละก็นี่แหละ
เออสามศูนย์หรือเปล่าท่านผู้ชม
ฉันฉันชอบฉันบอกเลยว่าฉันฉันชอบสามตัวนี้
ครับ
เนี่ยในชุดนี้นะ
ครับ
เนี่ย
อ่า นี่ครับ ถ้าเน้นๆเลย เอาพี่น้องเลยนะครับ พระอาจารย์เน้นให้ก็จะมีชุดชุดไหน ชุดไหนครับพระอาจารย์
นี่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 
ครับสามชุดนะครับศูนย์สอง ศูนย์สาม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดวงเลยไหมพระอาจารย์
ใช่วงเลย
อ่า นี่สีแดงมีไหมของพระอาจารย์ของผมก็ได้
นี่สีแดง
อ่า นี่ครับ อ่าเก้าเจ็ด แล้วก็ตัวไหนอีกพระอาจารย์
แล้วเอ่อ
ศูนย์สามใช่ไหม
เออเพิ่มเพิ่มเพิ่มตัวนี้หน่อยนะบ่าวเท่า
ศูนย์สามไม่วงนะครับพระอาจารย์
บ่าวเท่านี่นะที่ว่าชุดก่อนที่ว่าฝันเนี่ยนี่นะ เนี่ย ที่ว่าเขาบอกมาเนี่ย
อ๋อ ก็สองศูนย์ก็อยู่ในนี้อยู่แล้วอืม
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ถ้าสามตัว ก็คือชอบตัวนี้
ใช่
อ่า
เพราะมันตรงกับเลขเอ่อลอตเตอรี่
ครับ
ตัวนี้พอดีนี่
ครับ
เห็นไหม
อืม
เนี่ยที่ได้มา
สามสองศูนย์
สามสอง
อ๋อ
ศูนย์
ก็เลยเขียนให้ถ้าใครชอบ
อ่า
แล้วชุดสามตัวที่พระอาจารย์ให้เนี่ย เก้าศูนย์ห้า หกศูนย์สาม เก้าศูนย์สอง เจ็ดเก้าสอง ก็เป็นเน้นตัวนี้
อ่ายังยังเน้นอยู่คู่นี้แหละเนี่ย
อ่า
แต่มันเป็นหกเฉยๆนะแต่แต่มันยังเป็นหกอันนี้ฉันชอบอยู่คู่คู่นี้แหละเนี่ย
ครับ ครับ คู่ไหนพระอาจารย์
นี่อ่ะคู่เนี้ย แต่อันนี้หกกับเก้าเนี่ยตัวเดียวกันเนี่ย
ครับ หกศูนย์สาม เก้าศูนย์สอง เพราะว่า ตรงกับตัวที่ พระอาจารย์เน้นได้ท่านผู้ชมเด้อ ศูนย์สองกับเก้าศูนย์สองหรือสามสองศูนย์นะครับศูนย์สาม
ใช่
กับหกศูนย์สามผู้ใดมักสามตัว
ใช่
นะครับสองตัวพระอาจารย์เน้นแค่ นี่ครับพระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้
ใช่
นะครับศูนย์สาม ศูนย์สอง เก้าเจ็ด
จุดใช่ ใครใครถ้าใครชอบเลขทูปก็อ่าถ้าใครชอบเลข
เลขทูป เจ็ดแปดห้า
ใช่
พระอาจารย์ตัดมาให้อยู่นะแปดห้า
แปดห้ากับเจ็ดห้าตัดให้อยู่
อ่าแปดห้ากับเจ็ดห้าตัดให้อยู่นะอืม นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ อ่า เอฟ ซี ว่าหลายคู่แต่ว่าผู้ใดมักตัวที่พระอาจารย์เน้นตัวที่พระอาจารย์นี่ครับ นี่ เน้นให้คือศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า เจ็ดนะครับสามตัวหก ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สอง นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นชุดบนล่างพี่น้อง ครับกับว่าหลายคู่หรอกครับสองตัวก็มีเก้าสอง
ใช่
เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เจ็ดสอง แปดห้า แปดห้ากับเจ็ดห้านี่พระอาจารย์ตัดมาจากเลขทูบ
ถูกต้อง
นะครับถ้าไม่ตัดมาก็จะมีแค่เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เจ็ดสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก สองก็จะมีแค่เจ็ดคู่ นะครับเจ็ดคู่บนล่างเน้นตรงๆ กันกับตัวด้วย
ใช่ครับตัวด้วย
<laughs> แต่ถ้าใครชอบน้อยคู่ก็เอาแค่นี้
ใช่ถูกต้อง
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า เจ็ดนะครับพระอาจารย์หยิบ อ่าลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับพระผู้ใดมักคือพระอาจารย์ด้วยพี่น้องเด้อ หรือถ้าใครไม่ชอบจับเอาในชุดนี้ ชุดในตารางมีสอง เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับบางงวดมาสามตัวมานำกันพี่น้อง
บางงวดก็รางวัลที่หนึ่ง
เออบางงวดก็มาทั้งหกตัว
แล้วมะนาวมะนาวเป็นยังไงมะนาวเป็น
นะครับ มันยังไงล่ะพระอาจารย์มะนาวมะนาวลูกใหญ่มันไม่มีน้ำนะ
ก็ก็ค่อยกินกับ
นะพระอาจารย์ให้กินเนื้อมัน
ให้กินกับพริกเกลือ
ยังกินไม่หมดเลยค่ะ <laughs>
อืม อืม ครับ เอฟ ซี ก็จะว่าเฮ้ยบ่าวเฒ่าเดี๋ยวเบาไทยเบาอีสานพระอาจารย์นี่อ่าเป็นคนโคราชใช่ไหมพระอาจารย์เออ
ใช่ใช่ฉันอยู่ในเมืองมาตั้งแต่เล็ก
เออ นี่นี่คือจะเป็นสำเนียงสำเนียง
ค่ะ
ใช่ใช่
สำเนียงโคราช
ใช่ใช่ใช่สำเนียงโคราช
<laughs> พระอาจารย์ไอ้บ่าวเฒ่าก็เลยเบาไทยแน่เบาอีสานแน่พี่น้องปนกันนะครับเนาะ ครับ บ่ว่ากันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอืมก็เว้า อ่าจังสี่ละนะครับผม เอา
นะเออแล้วลืมถามพี่ชายบ่าวเฒ่าเป็นยังไงมั่ง
เอ่อออกจาก ออก ไอ ซี ยู กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับผมว่าจะไปเยี่ยมวันที่สี่นี่แหละเพราะว่ารอพี่สาวเพิ่งมาจะได้ไปด้วยกัน
อืม อืม จ้ะ
พี่สาวเพิ่งมาเมื่อวาน ก็จะรอไปพร้อมกันไปเยี่ยมพี่ชายไปหาเขาที่บ้าน
พี่สาวมาแล้วใช่ไหม
พี่สาวมาแล้วมาเมื่อวานนะครับ
อ่า เอารับพรจาก
อ่ะรับพรเด้อท่านผู้ชมเด้อคุณอาลีนะครับผม
ของใคร อ่าโยมอาลีมารับพรเด้อ
ครับยกมือสาธุท่านผู้ชม
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลังสา
ส
ธ
สุาธุค่ะ
าธุยกมือสาธุสาธุบุญน้ำคุณอาลีนะครับเนาะเพิ่นก็ฝากบ่าวเฒ่าทำ เอ่อถวายปัจจัยทำบุญนะครับหกวัดพี่น้องนะครับสาธุบุญน้ำเพิ่น นะครับ ให้โชคให้มานให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยนะพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่สุขภาพแข็งแรงใหญ่เจ็บใหญ่ไข้ใหญ่จน
อ่า นะครับ อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้สำคัญอย่าให้จนเด้อคุณ
สาธุค่ะ
<laughs>
<laughs> นะครับเออ ก็ นี่แหละครับมาหาอ่าพระอาจารย์แคปหน้าจอได้ครับพระอาจารย์ก็เน้นให้สามคู่ที่เน้นๆคือ ศูนย์สอง ศูนย์สาม และก็ เก้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อหรือผู้ใดชอบไม่นี่ก็หา หาลอตเตอรี่หาเอาไว้นะครับเลขทูบเจ็ดแปดห้านี่ครับพระอาจารย์ก็ตัดมาให้เจ็ดห้ากับแปดห้า
ใคร ใครชอบคู่นี้ก็เอา
ใครชอบเลขทูบก็ตามนี้นี่ครับเลขทูบ
อืม
สามตัวหกศูนย์สาม เก้าศูนย์สองตัวเน้น เก้าศูนย์ห้านี่ตรงกับเลขฝันบ่าวเท่าเลยนี่พี่น้องผู้ใดมัก
นี่แหละแถวบนนี่แหละอ่า
นะครับ อ่า เจ็ดเก้าสองก็ตรงกับพระบวชใหม่นี่พี่น้อง อ่านะครับถ้าใครชอบนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ ก่อนวันออกนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้รู้ว่าออกตัวไหน
ใช่ไอ้พวกนี้ก็ยังไงก็ไม่รู้แต่เออแต่ขอให้
<laughs> ครับ
เอฟ ซี ทุกคนเอ่อบ่าวเฒ่าด้วยเฮงเฮงโชคดี
ครับ ครับให้โชคดีนะครับท่านผู้ชม
เออโชคดี
ให้โชคให้มานได้พี่น้องเด้อเอากราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์
อ่ะสาธุ เอาสาธุสาธุเจริญพร
นะครับผม สาธุครับผม
สาธุค่ะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
พอกันไหมใน